สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ Nio สตาร์ทอัพค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ถือว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด นะครับ เมื่อ es8 รถยนต์รุ่นแรกที่ผลิตออกมาสู่ตลาด ในวันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Nio ใช้เวลา หนึ่งพันสี่สิบหก วันในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ หนึ่งแสน คัน โดยมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน หยวน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ สอง ล้านบาทนะครับ ซึ่งอยู่ในฐานะแบรนด์พรีเมียมชั้นนำของประเทศจีนกันเลยทีเดียว ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งแสน Nio และผู้ใช้งานได้ร่วมเป็นสักขีพยาน ในการสร้างสถิติใหม่ของอุตสาหกรรม ด้วยยอดการผลิตรถยนต์ที่ หนึ่งแสน คัน Nio ก้าวสู่ความสำเร็จครั้งสำคัญอีกครั้ง ในอนาคต Nio จะเดินหน้าต่อยอดความสามารถด้านนวัตกรรมชั้นนำระดับโลก เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากขึ้น และมอบประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายให้กับผู้บริโภค จากความสำเร็จดังกล่าวนะครับ ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีน Nio ถือเป็นแบรนด์ชั้นนำในประเทศจีน และเป็นคู่แข่งสำคัญของ Tesla จากความสำเร็จนี้นะครับ อีลอน มาสก์ ซี อี โอ ของ Tesla ได้แสดงความยินดีกับ Nio ที่สามารถผลิตรถยนต์ได้ หนึ่งแสน คัน ในระยะเวลาเพียง สาม ปี สำหรับรถยนต์รุ่นที่ผลิตได้ครบ หนึ่งแสน คันนะครับ นั่นก็คือ Nio es8 ถูกนำเสนอในปี สองพันสิบเจ็ด และเริ่มการผลิตในอีกหนึ่งปีต่อมา Nio es8 เป็น Smart Electric Flagship suv ติดตั้งชุด battery หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง มีระยะการวิ่งถึง ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร สำหรับขุมกำลังนะครับ มาพร้อมกับ หกร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดที่ แปดร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร และอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ ภายใน สี่จุดเก้า วินาที มาพร้อมกับ Nio Pilot ระบบช่วยเหลือขับขี่ขั้นสูง และ Nomi ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะในรถยนต์ ด้วยประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ช่วงระยะการวิ่งที่ยาวขึ้น และการออกแบบที่ซับซ้อนสุดไฮเทค ทำให้ es8 ใหม่ ให้นิยามใหม่ของ suv เป็นเรือธงไฟฟ้าอัจฉริยะ และสำหรับยอดขายในเดือนมีนาคมของค่าย Nio นะครับ มีการส่งมอบรถทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้นถึง สามร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเดียวกันของปี สองพันยี่สิบ นะครับ โดย es8 มียอดขาย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คัน ในขณะที่ es6 suv ไฟฟ้า ห้า ที่นั่ง ขายได้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คัน และ Nio ec6 คูเป้ไฟฟ้า suv มียอดขายอยู่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คัน และยอดขายโดยรวมของ Nio นะครับ ในไตรมาสแรกของปีนี้ เพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สร้างสถิติใหม่ ด้วยยอดขายรายไตรมาสอยู่ที่ สองหมื่นหกสิบ คัน และมียอดสะสมของ es8 es6 และ ec6 นะครับ มียอดสะสมรวมกันถึง เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหนึ่ง คัน ภายในสิ้นเดือนมีนาคม และสำหรับรถยนต์ Nio et เจ็ด รถยนต์ไฟฟ้าซีดานรุ่นแรก จะสามารถส่งมอบรถยนต์ชุดแรกให้กับลูกค้าในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ โดยที่ Nio et เจ็ด มาพร้อมขุมกำลัง หกร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า และติดตั้งชุด battery หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ถือว่า Nio เป็นค่ายรถยนต์ไฟฟ้าคู่แข่งสำคัญของ Tesla ที่น่าจับตามองอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ